ไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหบันนี้วะ ไอ้ส้มนี่น็อกนะส้มมาผมน็อก เอาไปก่อนเลยมึง
เอ้า ใครยิง
ตาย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 
ข้างนอกรั้วหรือ
นี่นี่บิ๊กบิ๊กเราฟ้าฟ้าปิ๊งอยู่ อันนี้คนละตัวเฮ้ยบิ๊กอยู่รั้วนี่
บิ๊กอยู่นี่
น็อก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 มา บิ๊กบิ๊กบิ๊ก บิ๊กเราเอ้าเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มาคู่ เฮ้ยเอาเอาไอ้บิ๊ก พี่ห้องนี้ตัวนึงส้ม ส้มส้มน็อกสวยพี่
เดินเดินข้างในห้องลึกห้องลึก ซ้าย
ไอ้ส้มน้อยส้มน้อยรอบนึง
เดินซ้ายซ้าย
รั้วรั้ว ตัวนึงน่ะ
น็อกละน็อกละ
ลง สวยน้อง
เม็ดสุดท้าย
ลงล่างเลยล่างยาว
เล่นด้วยเหรอปกติกูเดา
น็อก
วันนี้วันศุกร์
แล้วเลย
แล้วไหนบิ๊กไก่นั่น
ช่วยกูด้วยอยู่ บ้านตัวตัว
บ้านใหญ่น็อกบ้านใหญ่
ตัวใกล้น่ะไปไหน
ก็จะยิง
เรื่อง
ข้างล่าง แล้วแต่ว่า
น็อกละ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  ในห้องในห้อง บิ๊กตัวนี้ มากู หลังรถหลังรถหลังรถ
สโมกเนี่ย
วิ่งลงไม่ได้
อ๋อลงมา
ตายเลยตายเลยตายเลย